สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูจิน
สวัสดีค่ะคุณจ๋า
ค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้คุณครูจ๋าและคุณครูจินมีกิจกรรมกลุ่มย่อยมาฝากหนูอีกแล้วค่ะลูกนะคะ กิจกรรมของคุณครูวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนะ เมื่อวานคุณครูจินพาเด็กๆทำอะไรนะคะ
เปรียบเทียบขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กค่ะคุณจ๋า
อ๋อ เมื่อวานคุณครูจินพาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบขนาดเล็กกับใหญ่นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจำนวน
นวล
โดยที่เด็กๆได้นับจำนวน หนึ่งถึงห้า แล้วก็แสดงจำนวนที่ครูกำหนด หนึ่งถึงห้า ได้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เก่งมากเลยนะลูกนะคะ แล้วก็คุณครูจินกับคุณครูจ๋าก็มีความมั่นใจว่าตอนนี้เด็กๆน่าจะมีความแม่นยำในเรื่องของจำนวน
อืม
หนึ่งถึงห้า บ้างแล้วล่ะนะคะ ฉะนั้นวันนี้เรามีกิจกรรมมาต่อกันค่ะนะคะ กิจกรรมของครูจ๋าวันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
แต่เป็นการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ
จำนวน
นะคะ เมื่อวานครูจินพาเปรียบเทียบขนาดใหญ่ขนาดเล็กไปแล้ว
เล็ก
วันนี้เรามาเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ โดยจุดประสงค์ของครูก็คือให้เด็กๆสามารถเปรียบเทียบจำนวนมากกว่า น้อยกว่าได้อย่างถูกต้องนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูค่ะว่าครูจ๋ามีวิธีการในการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่ามาให้เด็กๆดูแบบไหนนะคะอ่ะคุณครูจ๋าให้แผ่นกระดานครูจินไปหนึ่งแผ่น
น้อยกว่า
คุณครูจ๋าก็มีอยู่หนึ่งแผ่นเช่นกันค่ะนะคะ วันนี้คุณครูจ๋าขออนุญาตนะคะ ใช้นะคะใช้สื่อนะคะก็คือจำนวนนะคะ สิ่งที่มาแทนค่าจำนวนของครูจ๋าก็คือเต่าทอง
ค่ะ
นะคะ ตัวเต่าทองตัวนี้ครูจ๋าจะแบ่งจำนวนให้ครูจินหนึ่งตะกร้า
ค่ะ
ของคุณครูจ๋าอีกหนึ่งตะกร้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วเราจะมาดูกันทีละตะกร้าว่าตะกร้าของครูจ๋ามีจำนวนเต่าทองอยู่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปดูของครูจินว่าตะกร้าของครูจินมีจำนวนเต่าทองอยู่เท่าไหร่ อย่าลืมนับด้วยนะคะ ค่อยๆย้ำค่อยๆทวนเพื่อความแม่นยำของเรานะคะลูก โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ดูของครูจ๋าก่อนนะคะ ตอนนี้ครูจ๋ามีแมลงเต่าทองอยู่ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่่ ห้า
ห้า อ่า ตอนนี้ครูจ๋ามีแมลงเต่าทองอยู่ทั้งหมด ห้าตัวค่ะแล้วเราไปดูของครูจินนะคะ
ห้าตัวค่ะ
ของครูจินมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อ่ามานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามของครูจินมีเต่าทองห้าตัวค่ะเด็กๆอ๋อขอโทษค่ะ
สามตัวค่ะค่ะครูจินพูดผิดครูจินเล่นเล่นมุกนะคะ
เล่นมุกค่ะ
ตอนนี้ครูจินมีแมลงเต่าทองอยู่สามตัวของคุณครูจ๋ามีห้าตัวไหนดูในตะกร้าหมดหรือยังคะอ๋อหมด้แล้วของครูจ๋าก็หมดแล้วนะคะตอนนี้ของครูจ๋าห้าตัวของคุณครูจิน
สามตัวค่ะ ห้าตัวค่ะ หมดแล ว มีสามตัวค่ะ
สามตัวค่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าของใครที่มีจำนวนมากกว่า ของใครที่มีจำนวนน้อยกว่า
น้อยกว่า
คุณครูจ๋าจะให้เด็กๆทำวิธีนี้นะคะให้หนูหยิบออกพร้อมกันโดยใช้วิธีหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
คำว่าหนึ่งต่อหนึ่งก็คือครูจ๋าหยิบออกหนึ่งตัวคุณครูจินก็ต้องหยิบออก
หยิบออกหนึ่งตัวค่ะ
หนึ่งตัวเช่นกันค่ะหยิบใส่ตะกร้าของมันคืนนะคะเราจะมาดูและเราจะรู้ได้ไงว่าของใครที่มีจำนวนมากกว่า และมากกว่าอยู่เท่าไหร่ นั่นก็คือของใครที่หมดก่อนปรากฏว่าของคนนั้นน้อยกว่า
น้อยค่ะ
ส่วนของใครที่เหลือปรากฏว่ามากกว่า
มากกว่าค่ะ
และหนูต้องบอกให้ได้ด้วยว่ามากกว่าอยู่กี่ตัวนะคะอย่าลืมดูด้วยนะคะอ่ะตอนนี้เราไปดูกันค่ะของครูจ๋ากับของครูจินของใครจะมากกว่าพร้อมนะคะอ่ะครูจิน
กี่ตัว มากกว่า
หนึ่งค่ะอ่าหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
สองค่ะ
สองค่ะ สามค่ะ
สามค่ะ อ้าวครูจินหมดแล้วเหรอคะอ๋อของครูจินหมดแล้วปรากฏว่าของครูจินมีเต่าทองน้อยกว่าของคุณครู
อ่าหมดแล้วค่ะ จากของครูจ๋า
จ๋านะคะของคุณครูจ๋ามากกว่าของคุณครูจินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วมากกว่าอยู่กี่ตัวคะ
อ่าเรามาลองนับเนาะ
หนึ่ง สองคุณครูจ๋ามีจำนวนเต่าทองมากกว่าของครูจินอยู่
สองตัวค่ะ
สองตัว นะคะเห็นไหมคะนี่คือการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าแล้วก็น้อยกว่าแต่อยู่ที่บ้านของเด็กๆหนูไม่มีแผ่นจำนวนเหมือนคุณเอ้ยหนูไม่มีหนูไม่มีแผ่นกระดานเหมือนของคุณครูจ๋าค่ะ หนูไม่มีเต่าทองเหมือนของคุณครูจ๋าค่ะโอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะลูกอยู่ที่บ้านหนูมีอะไรบ้างของเล่นหนูก็ได้ตะเกียบหนูก็ได้หรือหนูมีไม้ไอติมอะไรที่เด็กๆเหมือนที่เด็กๆแชร์งานมาให้คุณครูดูอะสุดยอดมากเลยค่ะอุปกรณ์หนูเยอะมากๆเลยไม่ต้องกังวลค่ะคุณครูจ๋ามีใบงานส่งเข้าไปให้ใน
ใช่ค่ะ
อัลบั้มนี่เห็นไหมคะใบงานของเราจะมีสองกลุ่มค่ะลูก จะมีของพี่ เอ นะช่องนี้จะเป็นของพี่ เอ นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นของพี่ บี
บี
แล้วคุณครูก็จะมีจำนวนใส่เข้าไปให้นะคะจำนวนคุณครูจ๋าจะให้ของพี่ เอ มีอยู่ อ่ะสมมติของพี่ เอ มีอยู่สาม โอ้ยไม่ใช่ค่ะแป๊บนึงนะคะของพี่ เอ มีอยู่
ห้า
ห้าค่ะคุณครูจ๋าจะใส่ตัวเลขลงไปให้ ส่วนของพี่บีมีอยู่
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ หน้าที่ของหนูก็คือแทนจำนวนลงไป หนูจะใส่อะไรก็ได้ แต่ครูจ๋าขออนุญาตใช้เม็ดลูกปัด
ค่ะ
ของพี่เอมีอยู่ห้า เราก็ใส่ไปเลยค่ะห้า หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สี
สี่
่
แล้วก็
ห้า
ห้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ห้าค่ะ ของพี่เอครบห้าแล้วนะคะ ต่อไปของพี
พี่
่
บ
บี
ค่ะ
ของพี่บีจะมีอยู่สี่
อ่ามาช่วยกันนับนะคะ
เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม แล้วก็
สี
สี่ค่ะ
่
เอ๊ะ ระหว่างของพี่ เอ กับของพี่ บี ของใครจะมีมากกว่ากันนะ และมีมากกว่ากันอยู่กี่เม็ด เราไปนับออกโดยการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งออกมาเลยค่ะ
คู่หนึ่งต่อหนึ่ง
นี่ค่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สา ม สี่
สี่ อ้าวของครูจินหมดอีกแล้วค่ะ
หมดอีกแล้วอ่ะ <laughs> เบ
เห็นไหมคะ ปรากฏว่าลูกปัดของพี่ เอ มีมากกว่าของพี่ บี
บี
อยู่กี่ชิ้นคะคุณครูจิน
หนึ่งค่ะ
หนึ่งชิ้นค่ะ อ่า นี่แหละค่ะ หนูลองไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ โดยที่คุณครูจะตีตารางแบบนี้
ค่ะ
ลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ ในห้องของเราลงไปในอัลบั้มให้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็จะกำหนดตัวเลขลงไปให้ แล้วให้หนูเปรียบเทียบนะคะ ว่าของพี่ เอ กับของพี่ บี มีมากกว่ากัน เอ้ย ของใครมีมากกว่า และมีมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะ คุณครูจะส่งเข้าไปให้เด็กๆทั้งหมด สี่ชุดนะคะ หนูลองไปนั่งนับกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วหยิบออกพร้อมกันกับคุณพ่อคุณแม่ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วของใครที่เหลือ นั่นก็คือของคนที่มีจำนวนมากกว่า
มากกว่า
และมีมากกว่าเท่าไหร่นับจำนวน แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเคนะคะ กิจกรรมของเราวันนี้คือการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ อย่าลืมไปลองทำแล้วก็ประเมินตนเองโดยการที่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าจำนวนมีมากกว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ของใครน้อยกว่ายังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปผลงานหรือว่าแชร์เป็นรูปภาพที่หนูทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูจ๋าและคุณครูจินดู
คุณจินดูด้วยนะคะ
นะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนตัวเองย้ำทวนบ่อยๆ เพื่อความแม่นยำของตัวเราเอง แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ